สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้กิน ยำเส้นแก้วค่ะไม่เคยกินนะคะยำเส้นแก้ว วันนี้จะกินเป็นครั้งแรกเพิ่งกินเป็นครั้งแรกค่ะยำเส้นแก้วรวมมิตรก็มี หลายอย่างเลยอยู่ในนี้ค่ะมาค่ะ แต่ว่าเส้นเหมือนวุ้นเส้นเลยนะคะแต่ว่ามันเส้นใหญ่นี่เป็นอย่างนี้ เส้นใหญ่ เส้นแก้ว เส้นแก้วเส้นกระจก <laughs> เส้นแก้ว นี่ค่ะ ชิมก่อน กรึบกรึบมากเลยค่ะ อร่อย อร่อยกว่าแมงกะพรุนไม่ใช่อร่อยกว่าวุ้นเส้น คล้ายๆกับแมงกะพรุนเลยค่ะกรึบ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  อร่อยมาก คล้ายๆวุ้นหรือเปล่าคะ วุ้นเข้ามาทำเป็นเส้นแก้วค่ะ <laughs> คิดไป อร่อย เล็บมือนางเล็บมือนางค่ะ ไม่พูดคำว่าตีนไก่แล้วเล็บมือนาง อร่อย อะไรดิ อร่อย แต่กรอบ หมูยอ อร่อย เมื่อเช้ากินลวกไปแล้วค่ะ กินลวกไปแล้วกินสดทีนี้ กรอบ อร่อย เรากินของที่แบบ มีโซเดียมเยอะๆเราก็ต้องกินผักเยอะๆเหมือนกันนะคะ จะได้ลดโซเดียมได้ เส้นอร่อยมากไม่เคยกิน เดี๋ยวเขาพูดเส้นแก้วเส้นแก้วในคลิป ที่เขาถ่าย <laughs> มีอะไรนะ เส้นแก้วคีโต อร่อยเขาบอก อันนี้คีโตหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผักสลัด ผักกาดแก้วค่ะ อะไรดิ อร่อย อร่อยมาก กรึบกรึบ เอาใส่อาหารเมื่อเช้านี่มันเหลือค่ะ มะเขือเทศอะไรนะท้อเหรอคะ ที่เขากินเนื้อค่ะเขาเรียกมะเขือเทศอะไรไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ อร่อย แต่เขาบอกว่าต้องกินแบบ ถ้าอยากได้อะไรนะไลโคตินเหรอ ให้เอาไปทำให้สุก เส้นแก้วนี้ทำมาจากอะไรคะ ถามผู้รู้ค่ะ เห็นเขาบอกว่าพายุเข้าฮ่องกงเหรอคะ เมฆเลยเยอะ อร่อยจังเลย เล็บมือนาง หยุดหยุดหยุด แลดิช หัวไชเท้าน้อย ไส้กรอก เหมือนไส้กรอกรมควันเลยค่ะ เด้งๆ กรึบๆ อร่อย ผักอันนี้ก็อร่อย ลมเริ่มมาแล้วค่ะ ลมแรง อร่อยมาก ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ